สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับผม สวัสดีทักทาย เช้าวันพุธสีเขียวเหนียวซับครับวันนี้ครับ แป๊บเดียวก็ล่วงเลยมาถึงวันที่ วันที่เจ็ดแล้วนะครับวันที่เจ็ด แป๊บเดียวจริงๆครับเร็วมากเวลา ในห้วงเดือนแห่งความรักกุมภาพันธ์นี้นะครับผม เช้านี้มาพูดคุยกันสักเล็กน้อยต่อเนื่องกันนะครับ ขออนุญาตนำขุนแผนพิมพ์เล็ก ขุนแผนผงพลายกุมารหลวงปู่ทิมพิมพ์เล็กมาเสวนากันสักหน่อยครับ มีหลายเพจที่ได้ลงเอาไว้ชี้ ในเรื่องของพิมพ์อยู่บ้างนะครับ แต่คราวนี้ในมุมมองของ แอดมินนะครับของสะออนอุดรทีวีขอสะท้อนนะครับในอีกส่วนหนึ่ง เอาไว้เป็น ข้อมูลนะครับเปรียบเทียบกันก็แล้วกันนะครับผม ที่เห็นอยู่ข้างล่างนี้ ก็ถือว่า นะครับเป็นพิมพ์ ขุนแผนพิมพ์เล็กนะครับอีกพิมพ์หนึ่งนะครับที่ ถ้าภาษาเขาบอกว่าในกลุ่มที่เขาเล่น บีบพิมพ์มาเป็นพิมพ์นิยมอะไรอย่างนั้นนะครับ จะอยู่ในคนละอย่างกันนะครับ รวมกระทั่ง ว่าที่อยู่บนห้างหนึ่งเจ็ดอะไรอย่างนั้นนะครับจะคนละอย่างก็ขออนุญาตนำเรียนแบบนี้อันนี้เป็น บล็อกวัดนะครับบล็อกวัดที่มีข้อมูลการสร้างคู่กันมากับพระขุนแผนพิมพ์ใหญ่ นะครับ เมื่อขุนแผนพิมพ์ใหญ่มีมากมายหลายพิมพ์ เช่นเช่นเดียวกันนะครับกับขุนแผนพิมพ์เล็กก็ต้องมีมากมายหลายพิมพ์เช่นเดียวกันแต่ไม่ค่อยมีใคร หยิบยกขึ้นมาเท่าไหร่นักนะครับ ในหลายๆมิตินะครับผมวันนี้สอนอนทีวีขออนุญาตนะครับอีกมุมหนึ่งนะครับเพื่อนๆที่เข้ามา ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม ชมเพื่อความบันเทิงนะครับดูศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปนะครับ สำหรับพิมพ์นี้ผมขอเรียกว่า เป็นซุ้มเต็มก็แล้วกันนะครับ ซึ่งนิยมเขาจะมีอะไรอยู่ของเขาดูมันมีวิธีการดูอยู่นะครับแต่ผมจะไม่ไปพูดถึงตรงนั้นนะครับอันนี้ ขอเรียกว่าเป็นซุ้มเต็มก็แล้วกันนะครับเป็นพิมพ์หนึ่งที่เห็น จากการดูจากการสังเกตมานี้นะครับ เบื้องต้นขีดตัวนี้ นะขีดที่อยู่ท้ายตัวนี้นะครับนี่นี่ขีดท้ายตัวนี้ นี่ เพื่อนๆก็คงจะเห็นอยู่นะครับตัวนี้นะ มันจะมีอยู่สองอย่างก็คือขีดตรงกับขีดเฉียงขึ้นนะครับขีดเฉียงขึ้น นะครับ ซุ้มตัวนี้นะซุ้มตัวนี้นะครับ ซุ้มตัวตรงนี้นะตำแหน่งนี้มันจะแตกกับที่ไม่แตกนะครับ นะ ยันตัวนี้ ยันตัวนี้ก็จะมีอุตรงลงมาแล้วก็อุนอนออกไปด้านข้างนะครับ อันนี้ก็จะมีมาช่วงหลังปลายๆจะมีโค้ดพวกนี้มานะครับแรกๆจะไม่มีนะครับผม เอาละกุมารก็จะเป็นลักษณะ แล้วแต่มวลสารว่าเขาจะเป็นมวลสารอะไรนะครับความคมชัดก็จะอยู่ตามนั้น นะครับ เพราะมวลสารมันไม่แน่นอนนะว่าจะต้อง ถ้าบอกว่าคมชัดเท่านั้นอะไรอย่างนี้มันก็คงไม่ได้อย่างเช่นเนื้อเขาจะเป็นเนื้อกายศาสตร์อย่างเงี้ยนะมันจะหาความ อื่นๆมาก็คงจะลำบากแต่ว่าจะต้องดูภาพรวมนะครับ เนาะ แล้วก็เส้นนะเส้นสายตรงนี้นะครับ เส้นสายเดี๋ยวเอียงให้ดูดูตรงไหนที่จะเห็นเดี๋ยวนะ เส้นตรงขีดตรงมานี่ครับนี่ขีดตรงมานี่ครับ ใต้ฐานบัวผ่านมา ทะลุถึงนางกวักหรือตัว บ้างก็เรียกนางกวักนะครับนี่นะนี่นะครับ บ้างก็เรียกโมคคลาสารีบุตรนะเนี่ยที่ขีดเส้นลงมามันก็จะชน ตัวฐานนี่พอดีนะครับ สำหรับ บาง บางพิมพ์ก็จะอยู่ลอดออกมานะครับเดี๋ยวมาว่ากันนะครับ เนาะ แล้วก็ สำหรับ วันนี้องค์นี้นะครับพิมพ์นี้นะครับก็จะมาให้เห็นมันจะมีขีดตัวนี้ครับ เป็นพิมพ์เส้นบังคับพิมพ์อยู่ตรงนี้จะปรากฏนะครับเพื่อนๆดูค่อยๆดูตามไปนะครับ วันนี้ชี้ให้เห็นตรงนี้ ค่อยๆตามไปมันจะต้องต่อเนื่องกันไปอีกนะครับผม มันจะได้รู้ว่าอย่างขุนแผนพิมพ์ใหญ่เนี่ย ทั้งหน้าทั้งหลังเขาก็จะใช้แบบพิมพ์ ไปคู่กันทั้งหมด จนกว่าพิมพ์นั้นจะพัง มันก็เห็นตามนั้นนะ เพราะฉะนั้นหน้าแบบหนึ่งหลังแบบหนึ่งมันก็จะสลับกันไปอยู่อย่างนั้นแหละนะครับ ตามที่ผมได้นำเรียนแล้วคราวนี้ขุนแผนเล็กเนี่ยมันจะใช่แบบเดียวกันไหมมาดูกันครับมาติดตามกัน นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับนะเอาวันนี้นะเอาพิมพ์นี้นะครับอันนี้เป็นเนื้อแดง นะครับเนื้อออกเนื้อแดงนะครับ อันนี้เนื้อออกเนื้อดำนะครับ เนื้อดำ ไผ่ดำ นี่นะตัวนี้เต็มนะครับผมเรียกว่าซุ้มเต็มก็แล้วกันนะครับ ซุ้มเต็มนี่ครับไม่แตกนะ ซุ้มเต็ม ขีดตัวนี้ก็ขีดตรงนะครับผมนี่ขีดตรงนะครับแล้วก็เส้นจะอยู่ชนฐานนะครับ มีขีดข้าง เส้นบังคับพิมพ์ตัวนี้เหมือนกันนะครับนี่ฮะเส้นขีดข้างบังคับพิมพ์เหมือนกัน องค์นี้ออกเนื้อเขียว เส้นฐานลอดฐานชนนะครับ เส้นลอดใต้ฐานบัวชน ฐานของนางกวัก เรียกนางกวักเนาะ อันนี้ก็ขีดตรงนะครับซุ้มเต็มนะครับแล้วก็มี เส้นบังคับพิมพ์ตัวนี้ครับนี่นะ อ่ะ อันนี้ออกเนื้อออกโทนปูนกินหมากออกโทน แดงส้มประมาณนี้นะครับ อ่ะ ขีดครับผม ซุ้มเต็ม ขีดตรงนะครับแล้วก็เส้น ฐานลอดใต้ฐานบัวลงมาชนนี้นะครับเอาแค่นี้เอาแค่นี้นะครับ เอาแค่นี้เอาแค่นี้อันนี้ก็ออกเนื้อดำอีกแบบหนึ่งนะครับสวยนะครับตัวนี้บอล นี่ครับชนออกมาแบบนี้ชนฐานนะครับขีดตรงนะครับซุ้มเต็มนะครับแล้วก็มีเส้นบังคับพิมพ์ นะครับ อ่ะอีกเนื้อหนึ่งออกน้ำตาลนะครับหรือออกเขียว ว่านนะครับซุ้มเต็มนะครับ ฐานชนขีดตรงแล้วก็มีเส้นบังคับพิมพ์ บางองค์ก็ผิวระเบิดบางองค์ก็ผิว สวยจัดนะครับ มีผงโพดพาย บางองค์เขียวเป็นหยกอย่างองค์นี้นะครับเขียวเป็นหยกเลยนะครับงามนะครับผม ซุ้มเต็มครับ เต็ม แล้วก็เริ่ม แตกเอออันนี้เดี๋ยวผมจะยกไว้พูดอีกทีหนึ่งกันเอาออกก่อน เต็มเริ่มแตกเต็มเริ่มแตก อันนี้เต็ม ชน ครับมีเส้นบังคับพิมพ์ ตรงข้าง เนื้อ ขาวจินดามณีนะครับอันนี้ออก เป็นเนื้อกระยาศาสตร์เลยนะครับแต่ก็พอเห็นร่องรอยอยู่นะครับนี่พอเห็นร่องรอยนะครับ เดี๋ยวมาส่องกันนะครับมาส่องกัน องค์นี้เช่นเดียวกันนะครับ พอเห็นร่องรอยนะครับมีเส้นมองเห็นอยู่ นะวันนี้ครับผม องค์นี้ นี่ข้าง ใต้ฐานบัวเส้นชนฐาน เส้นตรงซุ้มเต็ม แล้วก็ขีดข้างแต่ว่าดูความหนาทีนี้ครับมาดูความหนากันนะครับเปรียบเทียบความหนากัน อืมเปรียบเทียบความหนากันนะครับ ความหนาอาจจะมีหนาบางไม่เท่ากันนะครับแล้วแต่จังหวะที่เขากดนี่ครับ ความหนาแล้วแต่นะครับแล้วแต่นะครับนี่คือความหนา นะครับ เพื่อนๆก็ลองจินตนาการกันไปนะครับบล็อกที่เขาเอามาทำนะครับสำหรับพิมพ์เล็กเปรียบเทียบโยงหากันกับพิมพ์ใหญ่ดูองค์นี้องค์นี้งามเนาะองค์นี้เนาะ เนื้อเนื้อที่ หลายๆคนชอบนะครับเนื้อที่ติดน้ำว่านเนี่ยเขาชอบนะครับนี่เนื้อเนี่ยกลุ่มเวลาส่องสวย อันนี้ก็หนาครับอันนี้ให้ดูความหนาอันนี้ออกจะเป็นผิว ระเบิดหน่อยนะครับ อันนี้ออกเนื้อดำนะครับดูความหนาครับดูความหนา ผมให้ดูความหนานะครับ หนาบางต่างกันอันนี้หนามากเลยนะครับนี่ นี่ ช่วงนี้งานโรงเรียนก็เยอะครับผม งานเยอะมากเยอะมากจะปลายเทอมละปลายปีละ นักเรียนก็จะสอบ โอเน็ต ครับวันที่สิบ สิบเอ็ดนี้สอบ โอเน็ต ของป หก กับม สามครับ นี่นะครับความหนาบาง โอเคนะครับทีนี้ มาดูเส้นเส้นบังคับพิมพ์ซะก่อนอ่ะเอามาดูสักสองชุดเนาะ เอามารวมๆกันเป็นสักสองชุดครับจะได้เห็นอุ้ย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  ท่านที่มีครอบครองแล้วก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับตามตำราเขาว่าอย่างนั้นนะครับว่าขุนแผนเล็กนี่ สำหรับสุภาพสตรีและเด็กนะครับขุนแผนใหญ่ก็สุภาพบุรุษเนาะ ทำอย่างไรจะได้เห็นเนาะทีนี้เนาะ เดี๋ยวหามุมก่อนนะครับหามุมก่อน ทีละสององค์ก็ได้มั้งเนาะมันเยอะจับยากครับ นี่ฮะเส้นนี้เนาะ คงจะต้องใช้อันนี้ช่วยแล้วครับผม นี่เส้นนี้นะครับเส้นบังคับพิมพ์นี้นะ ตัวพิมพ์ใหญ่ก็มีนะ นี่ครับเส้นบังคับพิมพ์เนี่ยตำแหน่งนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะเป็นเบื้องต้นแล้วก็อาจจะมี ข้างๆข้างข้างล่างลงมาบ้างนิดหน่อย ครับเห็นอ่ะมาดูมุมนี้บ้างนะครับ เนื่องจากเขาเป็นบล็อกที่เขาบล็อกบล็อกไว้นะครับมันก็ต้องมีให้เห็นนะครับเป็นเส้นอะไรพวกนี้รวมทั้งพื้นผิวด้วยเป็นเรื่องธรรมดาครับ แต่หลายคนผมเชื่อว่าไม่ได้สังเกตอะไรนะไม่ได้สังเกตไม่ได้ดู เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวผมจะหาให้ที่มองเห็น ตัวข้างล่างนี้ก็เห็นเนาะ องค์ชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็ตามนั้นนะครับผม ข้างล่างมีไหมเอ่ย เดี๋ยวค่อยดูมวลสารกันนะครับ ดูองค์ต่อไปดูคู่ต่อไปดูคู่ต่อไปคู่ต่อไปมาดู อ่าตะกุกตะกักบ้างอย่าว่ากันนะครับผม วันนี้เสวนากันด้วยพระขุนแผนผงพายกุมารพิมพ์เล็กครับผมพิมพ์เล็กพิมพ์เล็กพิมพ์เล็ก โอ้ย ทำไมจะมองเห็น เออเออเอา เนื้อพระสีพระบางทีเข้าแสงมันก็ตำแหน่งไม่เหมือนกันคิดว่าตำแหน่งนี้มันน่าจะเห็นเหมือนกันแต่ไม่ใช่นะครับ นี่ครับมาดูตำแหน่งใหม่ นี่ครับ เส้นตัวนี้นะครับ นี่นะ เส้นตัวนี้นะครับผม คู่นี้อ่ะ ดูด้านข้างด้านนี้มีไหม ต้องส่องหาครับอ่ะคู่นี้ต่อไปดูคู่ใหม่ ดูคู่สี ขาวมั้งดูสีขาวมั้ง อันนี้เห็น นี่ครับสีขาวเส้นอันนี้นะครับ เส้นนี้นะครับผม อ่ะ คู่ใหม่ ดูไอ้ที่เขาเป็นเนื้อกระยาศาสตร์บ้างนะดูจะเห็นไหมอ่ะ อ๋อ มุมนี้มุมนี้โทษที คนละมุมคนละมุม นี่ครับพอเห็นอยู่นะครับนี่นะ พอเห็นเป็นเส้นอยู่นะครับ องค์นี้เห็นหรือเปล่า บางทีเนื้อพวกนี้มันก็จะดูลำบากหน่อยเนาะ ครับ เอาซุ้มครับทีนี้ซุ้มตัวนี้จะเต็มเนาะซุ้มตัวนี้จะเต็มครับผมนี่ซุ้มตัวนี้ บนเศียรท่านนะครับตรง ข้างอุนะครับข้างอุ ครับ เดี๋ยวผมจะเทียบให้เห็นซะก่อนนะครับก่อนที่จะไปพูดถึง พิมพ์พิมพ์นั้นนะครับ ดูซุ้มก่อนครับ ซุ้มนี้ครับข้างตัวอุนะครับซ้ายมือเรานะ นี่ครับเต็มนะครับผม คู่ต่อไปครับ เพื่อนๆที่มีอยู่ในมือก็ลองไปเทียบดูนะนี่นะนี่ครับตัวอุบนเศียร ท่านนะครับผมซ้ายมือเราเนาะ มองลงไปในซ้ายมือนี่ครับเต็มครับนี่ ใครที่มองไม่เห็นก็เอาเอาคู่นี้เอาองค์นี้ให้เห็น นี่ครับเป็นเส้นอันนี้แตกครับอันนี้แตกเนาะ ตามนี้เลยครับง่ายๆ เราจะเริ่มต้นตัวนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยว แล้วก็มาเทียบกันครับทีละประเด็นนะครับทีละมุมมองนะนี่เต็มครับ อ่ะ นะตัวทั้งหมดที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับนี่ วาระการสร้างเดียวกันครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรทุกท่านครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ นี่นะวาระการสร้างเดียวกันนะครับผมนี่นะชุดนี้นะครับ ด้วยตัวตัวยันที่เต็มตัวข้างเส้นบังคับพิมพ์ที่เห็นแล้วก็ตัวนี้จะขีดออกด้านข้างนะครับผม นี่ครับ ขีดตรงๆด้านข้าง นะครับข้างองค์พระนะครับ นี่ครับขีดออกจากนางกวักนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวชี้ให้เห็นก่อน เขาจะขีดออกด้านข้างมันจะมีขีดอันหนึ่ง นี่ครับขีดออกด้านข้างนี่ครับ ชัดบ้างไม่ชัดบ้างแล้วแต่เนื้อนะครับ ผมใช้พื้นตัวนี้จะเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บหน่อยเพราะอยากจะให้ให้เห็นสีธรรมชาตินี่ครับเส้นด้านข้าง เนาะ จะให้เห็นเส้นด้านข้างเส้นด้านข้างครับ นี่ครับเส้นด้านข้าง เดี๋ยวจะขยายให้ดูอีกทีหนึ่งชี้ทีละจุดนี่ครับเส้นด้านข้าง นี่ครับจะมีขีดออกมานะครับขีดข้าง ตรงนะครับขีดข้างตรง นี่ด้านข้างขวามือนะครับ ดูทีละสององค์ดูทีละสององค์ นี่ข้างนางกวักครับหลังนางกวักนะครับขีดตรงๆครับนี่หลังนางกวักครับขีดตรงๆนะเห็นนะ ครับ ดูต่อไปดูต่อไป แล้วก็ องค์นี้ขีดด้านข้างนะครับเห็นนะครับนะหลังนางกวักครับตรงๆครับนี่ครับ องค์ชัดองค์ไม่ชัดว่ากันไปครับ จะเป็นขีดตรงนะครับ เดี๋ยวจะเทียบให้เห็นมันมีขีดตรงอันนี้เขาเรียกว่าขีดตรงถ้าขีดไม่ตรงมันจะเป็นแบบไหนจะเป็นแบบนี้ครับ นี่จะเป็นแบบนี้ครับนี่ครับขีดเฉียงครับนี่แบบนี้จะขีดเฉียงขึ้นเนาะ นี่นะ ตรงนี้ตำแหน่งนี้นะครับ ขีดเฉียงขึ้นนะครับขีดเฉียงขึ้น นี่ครับขีดเฉียงขึ้นหลังนางกวักนี่ขีดตรงนี้นะครับ ซูมขึ้นมาอีกสิทำไมมันไม่ค่อยชัด นี่ครับ เฉียงขึ้นอันนี้เฉียงขึ้นนะครับนี่เฉียงขึ้นนะเห็นไหม โอเคนะครับยังไม่พูดถึงนะครับผม อันนี้เฉียงตรงไม่ใช่เฉียงตรง ขีดตรงโอ้ยเฉียงยังตรงอยู่เนาะว่าไป นี่ครับตรงครับนี่เนาะเห็นชัดนะครับผมเอาละตำแหน่งนี้แล้วก็ทีนี้เส้นตัวนี้ครับเส้นที่ชนนะครับนี่นี่นี่ เส้นที่มุดใต้ฐานบัวมาแล้วก็มาชนฐาน ใต้ฐานบัวนี่ครับ มันจะมีเส้นหนึ่งจุดใต้ฐานบัวแล้วก็มาชนฐานนางกวักครับ ดูตามนี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะนี่ครับนี่นะ พิมพ์เหล่านี้เป็นพิมพ์เดียวกันคนละเนื้อ นะครับ นี่ครับพิมพ์เดียวกันคนละเนื้อครับส่องดูแบบนี้พิมพ์เดียวกันคนละเนื้อ เห็นเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะ นี่ครับ ไอ้เส้นพวกนี้ก็ต่างหากนะครับเส้นพวกนี้ก็ต่างหากนะครับนี่เส้นพวกนี้ก็ต่างหากนะครับ เป็นเส้นบังคับพิมพ์นะครับกุด center ของพระเวลาเขาทำเขาจะมีเส้น center แบบนี้ตลอดนะครับเหมือนเหรียญก็เหมือนกันนะครับมีเส้นตัวนี้ครับตรงกลางนะครับ มีมากมีน้อยก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เนื้อพระนะครับบางทีก็เห็นชัด แล้วแต่เนื้อครับ เส้นข้างใต้ฐานนะต้องเอียงดูนะครับผม เอียงดูเอียงดูนี่ครับเนาะ ต้องเอียงดูเพื่อนลองไปเอียงไปส่องดูนะเพื่อนนะต้องไปดูนะครับไปเอียงไปส่องดูเด้อ ครับ เอียงเอียงซ้ายเอียงขวาดูหาแสงดูนั่นดูนะครับผมส่องดู นี่ครับ เส้นใต้ฐานบัวนะครับผมเส้นบังคับพิมพ์ center นี่ครับ ลองส่องดูครับผมลองส่องดูลองส่องดูนะครับ อันนี้ทีนี้ยันนะครับยันตัวนี้ยันก็แตกครับยันทั้งหลังเนี่ยยันแตกครับยันแตกก็คือคู่กันมานี้ สองอันนี้บล็อกยันแตกมานะครับยันแตกคู่กันมานะครับ นี่ครับเห็นไหม เห็นอยู่เนาะ ยันแตกยันซ้อนนะครับคู่กันมา นี่ครับยันแตกยันซ้อนคู่กันมา ไอ้ที่มาตอกมากดอะไรต่างๆเนี่ยว่ากันนะครับผมมันก็เหมือนกับเหรียญเหมือนกันกับ อื่นๆนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับตัวนั้นครับนี่ครับยันแตกลงมานะครับ แตกลงมาแตกลงมา ซุ้มเต็มนะครับอันนี้นะยันแตกมีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ นี่ไหลไปชนนะครับ หลังยันแตกลงมาครับผม นี่ก็พอเห็นอยู่อันนี้ก็พอเห็นอยู่นะครับ เส้นบังคับพิมพ์ซุ้มเต็ม ยันฐานแบบนี้อ่ะ ครับวันนี้คุยกับพิมพ์นี้เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเอาอันหนึ่งมาเปรียบเทียบครับผม โอเคนะนะครับเป็นหนึ่งพิมพ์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 วันนี้ยี่สิบกว่านาทีเดี๋ยวมันจะยาวไปครับ เอาแค่นี้เอาแค่นี้นะครับนี่คือพระขุนแผนพงไพรกุมารพิมพ์เล็กของหลวงปู่ทิมซึ่งพิมพ์ใหญ่มีเนื้ออะไรพิมพ์เล็กก็มีเนื้ออย่างนั้น ตอนนี้กำลังจะมองดูพัฒนาการวิธีการสร้างของท่านขุนแผนเขาเป็นแบบนั้นนะครับพิมพ์ใหญ่มีหลายพิมพ์พิมพ์เล็กจะเป็นแบบไหนไม่มีใครได้เอ่ยถึงเอ่ยอ้างถึงเลยเพราะฉะนั้นสอนเรานี่ขออนุญาตนะครับศึกษาดูไปด้วยกันนะครับอันนี้ก็มี เนื้อหามวลสารทุกอันเหมือนกันทุกประการนะครับเดี๋ยวจะดูไปตามไปนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะได้เห็นเนื้อเก่าจัดเนื้อยุคต้นแล้วเขาปั๊มตรงไหนอะไรยังไงวาระไหนเดี๋ยวว่ากันไปเรื่อยๆเนาะเอาตามนี้ซะก่อนสำหรับวันนี้นะครับมีอะไรยังไงนะครับยินดีอย่างยิ่งทักทายกันครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ เดินทางปลอดภัยค้าขายร่ำรวยบารมีหลวงปู่ทิมคุ้มครองทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับ วันพุธสีเขียวเหนียวซับนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ แล้วก็ฝากก็ เปิดกลุ่มเนาะเปิดกลุ่มศิษย์ศรัทธาบารมีหลวงปู่ทิมนี่แหละนะครับเผื่อมีข่าวคราวอะไรได้แจ้งกันก็จะได้ ง่ายขึ้นนะครับเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการติดต่อกันนะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะเข้าร่วมก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับ ก็เชิญเข้าไปน่าจะ สักสามร้อยคนก็คงจะพอแล้วมั้งนะก็คงจะปิดกลุ่มประมาณนั้นนะครับไม่เกินนะไม่เกินนั้นนะครับสามร้อยท่าน ก็เอาไว้เป็นอีกช่องทางในการสื่อสารกันนะครับ ภายใต้ความศรัทธาเดียวกันนะครับเป็นกัลยาณมิตรที่ มีอะไรพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันนะครับโอเคนะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากมายอำลาพาจากกันไปก่อนนะครับสะออนอุดรทีวีสวัสดีครับ